สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นยันม่านะครับ L50 5 แรงนะครับ เพลาทดสตาร์ทไฟฟ้าครับตอนนี้สตาร์ทสองระบบกระตุกได้สตาร์ทได้ สวยๆเก่าญี่ปุ่นครับ นะครับ สีสวยๆสดๆเลย เดี๋ยวติดเครื่องกันครับ ติดง่ายครับ ติดดีไม่มีควันนะครับ เรานิ่มๆ มันนิ่มๆครับสวยๆไม่มีควันนะครับเครื่องแน่นๆ ครับ ครับเดี๋ยวติดอีกรอบนึงนี่นะ ครับติดแน่นๆเลย ครับ บางใหญ่เกษตรยนต์ครับยันม่า L50 ครับเพลาทด สวยๆครับ ขอบคุณครับ